เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เออ Pocket Edition นะครับ ก็อยู่กับเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ Alpha Build แปด นะครับ อัปเดตกันอีกแล้วนะครับ ก็ รู้สึก เฉยๆ <laughs> โอ้รู้สึกเฉยๆกับการอัปเดตนะครับไม่รู้สึกตื่นเต้นเลยเลยนะฮะแม่มันอัปเดตกันบ่อยเหลือเกินนะครับ โอเคก็จะมารีวิวกันอีกเช่นเคยนะฮะไม่ว่ายังไงนะฮะไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะครับ จะมาอัปเดตให้ดูกันทุกๆบิวนะครับ ให้ได้ติดตามรับชมกันนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe ในช่องผมนะครับก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ เพื่อติดตามการอัปเดตอย่างนี้นะฮะจะมีอัปเดตมาให้ชมทุกๆบิวนะครับสามารถติดตามกันได้ทางช่องผมนะครับ โอเค ก็มานะครับซึ่งอัปเดตแรกนะครับที่เราค้นพบเลยนะครับ ก็คือเป็นอัปเดต ขนาดตัวเกมนะครับ ขนาดตัวเกมนี้เพิ่มขึ้นนะแสดงว่ามันต้องมี อะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นแน่นอน <laughs> นะฮะขนาดเกมเพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะจาก สิบสามจุดเก้า กว่าๆเป็น สิบสี่ จุดหนึ่ง เพิ่มขึ้นเยอะมาก <laughs> นะฮะก็เพิ่มขึ้น มานะครับนะฮะก็เป็นการเพิ่มไอเทมเข้ามานะครับเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าจะเป็นการเพิ่มอะไรนะครับ ซึ่ง เพิ่มขนาดเพิ่มไอเทม บั๊กก็เพิ่มแน่นอน <laughs> นะครับเรามาดูบั๊กกันเลยนะครับบั๊กแรกครับคุณผู้ชม บั๊กเกมหลุดนะครับก็คือเราไม่สามารถออกไปไหนได้ ถ้าเราเข้าเกมก็คือ ต้องเล่นเกมอย่างเดียวนะฮะมันบังคับเลย ถ้าจะเข้าเกมต้องเล่นเกมนะห้ามไปที่อื่นนะฮะเดี๋ยวเรามาลองครับ เราจะลองกดปุ่ม home เพื่อไปที่หน้าหลักของเรานะครับ อ่าเข้ามาสู่ปุ่ม home มาที่หน้าหลัก โอเค เราจะเข้าเกมอีกทีครับ เรากดปุ่ม home ค้างแล้วก็เข้าเกมครับ เกมหลุด <laughs> ไม่รู้ว่าหลุดทำไมนะครับทั้งที่แรมเราก็เหลือเยอะครับคุณผู้ชมแรมเราก็เหลือตั้งเยอะนะฮะก็เป็นบั๊กนะครับที่อ่าไม่สามารถออกไปไหนได้นะครับ โอเคมาดูอีกหนึ่งบั๊กครับ เป็นบั๊กการใส่ skin ฮะเราไม่สามารถใส่ skin ใหม่ได้นะครับ ถ้าใส่ก็คือ เกมเด้งทันที อาจจะเป็นเพราะสเปคเครื่องก็เป็นได้ แต่ผมว่าไม่เกี่ยวครับมันเป็นบั๊กของตัวเกม นะครับเพราะผมไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใส่ skin เกี่ยวกับเรื่องแบบเกมเด้งเกมหลุดอะไรเงี้ย คือแบบอาจจะมีบ้างแต่มันมันไม่ไม่ไม่เป็นอย่างนี้อ่ะนะครับ ก็เป็นบั๊กที่เพิ่มเข้ามากับการอัปเดตเพิ่มขนาดเกมนะฮะ ก็เหมือนกับ ตอนที่เป็นบิวหนึ่งนะฮะที่แบบขนาดเกมนี่สิบห้าเมกคือแบบเยอะมากแบบโอ้โห มาพร้อมกับบั๊กที่เยอะมากเหมือนกัน เกมก็แบบหลุดเหมือนกันนะฮะ ก็ ประมาณนั้นก็รอการแก้ไขในบิวต่อไปนะใครที่รับไม่ไหวก็ไปติดตั้งเวอร์ชันเก่าบิวเจ็ดหรือ ศูนย์จุดสิบจุดห้า ก็ได้นะครับ ก็เป็นการแก้ไขนะฮะ โอเคสำหรับอะไรอื่นๆก็ยังเหมือนเดิมเนาะก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ โอเค เราไปดูทางด้านในนี่ครับเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรา จะสมัครเซิร์ฟให้ดูนะครับ เราเปลี่ยนเป็นชื่อ Bossy Bossy ไม่เอาชื่อตัวเองดีกว่า เอาเป็นชื่อ ชื่ออะไรดี มิสเตอร์ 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 เอ่อ มิสเตอร์แฮนซัมนะครับ แมนซัม แฮนซัมดีกว่านะฮะ แมนซัม โอเค มิสเตอร์แมนซัม โอเคนะครับ มาเราไปดูเซิร์ฟเวอร์ครับ ก็มีเซิร์ฟเวอร์เปิดนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ S Pocket นั่นเองนะฮะ ผมเนี่ยแอดมินนะครับ โปรโมทเซิร์ฟอีกแล้วนะครับ ก็เข้ามาเล่นกันได้นะฮะ ไอ พี ก็อยู่ใต้คลิปนะฮะ วิธีการเข้าเล่นก็คือเข้ามาในเซิร์ฟแล้วก็ ทับ register นะครับ ตามด้วยตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เป็นตัวเลข สี่ ตัวขึ้นไปนะฮะ อะไรก็ได้นะ ผมสมมุติ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เพื่อความง่ายดายนะฮะ มันก็จะขึ้น you have been activated อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเข้าเล่นเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าเล่นได้นะครับ เมื่อเข้าอีกครั้งหนึ่งครับ ให้เรากดทับ login นะครับ login หนึ่ง สอง สาม สี่ รหัสเดิมนะฮะ แล้วก็กดส่งครับ เราก็จะสามารถเข้าเล่นได้นะครับ ซึ่งเซิร์ฟนี้ก็อ่าเป็นเซิร์ฟไทยนะครับ เปิดโดยคนไทย เล่นโดยคนไทย นะครับ มีผมเป็นแอดมินด้วยนะครับ โปรโมทอีกแล้ว ก็นะฮะมีระบบ shop sale free item พี วี พี นะฮะ สร้างบงสร้างบ้านตัดไม้ ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ โปรโมทกันให้เต็มที่นะครับ โอเค ก็ตามนั้นนะครับ ไอ พี เซิร์ฟก็ตามนี้นะครับ รองรับบิวแปดเท่านั้น <laughs> นะฮะ โอเค นะครับ เราเข้าไปดูในตัวเกมครับ สร้างโลกแป๊บ สร้างโลกแป๊บ ชื่อโลก บิว แปดนะครับ อ่า ชื่อโลกของเราสวยงาม มับ โอเค นะครับ สร้างโลกก็ อืม นะฮะ เข้ามาสู่โลกกว้างนะครับ ก็สำหรับตัวเลขที่เป็นวงเล็บ สาม สอง ห้า สอง สอง เก้า นะครับ มันก็คือตัวเลข seed นั่นเอง นะครับ ซึ่งผมไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ได้อ่าถามไปในคลิปที่แล้วนะก็มีคุณผู้ชมมาคอมเมนต์นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ ทุกๆคอมเมนต์นะฮะ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็อ่านทุกๆคอมเมนต์ครับ แต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าเวลาว่างมีน้อยเหลือเกินนะ เวลาที่จะถ่ายนี้ก็แทบไม่ค่อยมี นะครับ ก็เป็นตัวเลข seed นั่นเองเนี่ยก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับ โอเค ไอเทมที่เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันนี้ครับก็มีเยอะมากนะฮะวงเล็บประชด ก็จะมีนะครับเพิ่มเข้ามาหนึ่งอย่างครับก็จะเป็น monster ตัวใหม่ม็อบตัวใหม่นะครับ Magma Cubes นะครับก็คือเป็นอ่า slime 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 นรกนั่นเองนะครับ ก็มันจะมีในนรกนะครับซึ่งตอนนี้นรกไม่มี <laughs> มันเอามาก็คือก็คือเขาเอามาเพื่อทดสอบนะฮะทดสอบว่ามันสามารถ ใช้ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะฮะมันยังไม่มีนรกนะฮะแล้วก็ฆ่ามันมันก็ไม่ drop item ด้วยมันไม่ drop อะไรเลยนะครับก็คือแบบเขาใส่มาเพื่อทดสอบเฉยๆนะฮะสำหรับบิวนี้นะฮะก็ ไม่ต้องสงสัยเลยทำไมบิวนี้มัน bug เยอะนะฮะทำไมเขาไม่สนใจเรื่อง bug ก็คือแบบเขาแค่ใส่อ่า Magma Cube ตัวนี้เข้ามาเขาไม่ได้สนใจเลยว่า bug มันจะเยอะคนจะบ่นเขาไม่ได้สนใจครับเขาแค่ต้องการทดสอบนะก็ไม่ว่าเขาครับเขาก็ทำทำตามหน้าที่ของเขานะฮะก็ประมาณนั้นนะฮะสำหรับ bug ที่ เพิ่ม monster ที่เพิ่มเข้ามานะก็ถือเป็นลางดีครับที่ Magma Cube เพิ่มเข้ามานะฮะก็เป็น ลาง ต้องนะฮะนรกนี่ไม่ได้ต้องมีแน่ๆถ้ามี Magma Cube นะซึ่ง monster ตัวต่อไปที่บ้านเข้ามาก็ต้องเป็น Ghast แน่ๆนะครับก็ อู้ทำไมเห็ดมันสูงอยู่เลยวะ <laughs> อู้อู้สูงมากเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โห โอ้โหแบบ แม่โจ้นี่มัน โอ้โหเห็ดยักษ์แม่โจ้ นะฮะก็ในเวอร์ชันต่อไปครับผมคิดว่า Magma Cube เข้ามาแน่ๆนะฮะแล้วก็ตัวเต็มนี่ผมคิดว่านรกต้องมีแน่ๆนะฮะผมค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับเพราะว่ามี Magma Cube แล้วไม่มีนรกไม่ได้นะฮะก็มีข่าวออกมาเยอะแยะมากมายครับเกี่ยวกับการอัปเดตที่แบบ อาจจะมีนรกมี Nether Portal มี Nether World มีแบบพวกปราสาท Nether Fortress นะครับก็ อ่าเป็นข่าวที่นะทำให้เรามีหวังนะฮะก็หวังไว้เยอะก็ต้องอ่าเผื่อใจไว้ทำใจด้วยเผื่อมันเผื่อโมจังกวนตีน <laughs> นะครับก็อ่ะนะถือเป็นลางดีครับก็ประมาณนั้นนะฮะ เขาก็เพิ่มไอเทมเข้ามาให้เราทดสอบนะสำหรับบิวแปด เนี่ยก็เพียงเท่านี้นะฮะก็ เนาะถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับไม่ใช่เริ่มต้นที่ถือเป็นการพัฒนาที่ดีนะของ Minecraft นะครับก็ ไม่ต้องรีบร้อนครับโมจังไม่เคยด่า <laughs> เขาบอกว่าตัวเต็มจะมาเดือนเมษา นี่มันวันที่สามสิบเมษาสิ้นเดือนแล้ว เพิ่งบิวแปดครับคุณผู้ชมนะฮะก็มีคนถามเข้ามาพี่พี่บิวแปดมันจะมีถึงบิวเท่าไหร่อะครับ คือผมก็ไม่แน่ใจนะ มันอาจจะมีถึงบิวยี่สิบหรือบิวสามสิบนะฮะเพราะว่าที่เป็นเวอร์ชั่น ศูนย์จุดเก้าจุดศูนย์ เนี่ย มันเคยมีถึงบิวสิบห้านะครับผมเคยลองถึงบิวสิบห้านะครับก็ นะฮะเวอร์ชันนี้เป็นการอัปเดตที่ครั้งใหญ่ ใหญ่ยิ่งกว่าครั้งที่แล้วนะครับก็เลยแบบผมคิดว่ามันต้องแบบมันต้องอีกเยอะแน่นอนเกี่ยวกับการอัปเดตนะฮะ มันต้องมีอะไรเพิ่มเข้ามาอีกเยอะให้เราได้ตื่นเต้นแน่นอนนะครับก็อ่ารอกันต่อไปแล้วกันนะครับ อ่านะ Magma Cube นี่ก็มันเป็น monster ที่ทนลาวานะฮะลาวานี่ทำอะไรมันไม่ได้นะครับแหม เนี่ยก็เป็นกำลังใจให้โมจังเช่นเดิมนะครับอ่าให้ผลิต Minecraft ออกมานะครับให้เราได้เล่นกัน นะครับแหมทนไฟจริงๆนะฮะมันอยู่ในนรกมันต้องทนไฟอย่างนี้เลยครับโอเค โอเคนะฮะก็เป็นกำลังใจให้เขานะฮะไม่ต้องรีบร้อนนะครับไม่ต้องถาม พี่พี่ตัวเต็มมาเมื่อไหร่นะครับมาเมื่อไหร่ก็ได้เล่นเมื่อนั้นนะฮะมาเมื่อไหร่ก็จะมาอัปเดตให้ดูเมื่อนั้นนะครับก็ติดตามกันได้ทางช่องของผม นะครับโอเคก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามกันอัปเดตกันอย่างนี้กันต่อไปนะฮะโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมบ๊ายบาย